ข่าวดีมาแล้วค่ะธกส.แจ้งโอนเงิน เยียวยาเกษตรกรแล้วนะคะ จังหวัดไหนตามมารับฟังกันค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ทางเราคนกระจายข่าวมีข่าวดีมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารดีๆนี้ก็อย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ เงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท เดือนที่ 1 จังหวัดศรีสะเกษมาแล้วนะคะ ยอดสะสมทั้งหมด 255,727 ราย เป็นเงิน 1,278 ล้านบาท และหมายเหตุนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีแล้วเงินฝากไม่เอาคืน ฝากไว้ได้ดอกเบี้ย ถอนรวมกัน 3 เดือนครบ 15,000 บาทนะคะ ถอนได้เมื่อจำเป็น ถอนได้ที่ ATM ธกส.หรือ ATM ใหม่ สมัครแอปพลิเคชันธกส.นะคะ หรือ A-Mobile ถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์ธกส.ตามนัดแผนหมายของสาขาเพื่อบริการที่ดีนะคะ ลดการแออัดไม่รอนาน เป็นการบริหารเงินของสาขา ผู้ใช้บริการต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะ และหากท่านยังไม่ได้เงินงวดแรกให้ปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะ 1. เช็คสิทธิ์ www.moac.go.th และให้ยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 5 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสถานะรับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรกันไปพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ กลุ่มที่ 1 เกษตรกร ปรับปรุงข้อมูลปี 2562/63 ภายในวันที่ 30 เมษายน 63 1. เช็คสิทธิ์เว็บไซต์ www.moac.go.th นะคะ กดตรวจสอบหากได้รับสิทธิ์ให้รอรับเงิน และ 2. อุทธรณ์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 63 และกลุ่มที่ 2 นะคะ คือเกษตรกรกลุ่มปรับปรุงข้อมูลปลูกพืชระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 63 1. เช็คสิทธิ์เว็บไซต์ www.moac.go.th นะคะ เริ่มเช็คได้ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป 2. อุทธรณ์ 31 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายน 63 ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ 8 หน่วยงานดังนี้นะคะ 1. สำนักงานเกษตรอำเภอ 2. สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด 3. สำนักงานปศุสัตว์และอำเภอและจังหวัด 4. สำนักงานหม่อนไหม เฉลิมพระเกียรติเขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้าน 5. เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย 1-8 และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ภาคที่ 4 6. สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด 7. การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดหรือสาขานะคะ และ 8. สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 63 นี้นะคะ ส่วนเอกสารที่ใช้ประกอบในการอุทธรณ์นะคะ คือ 1. บัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานการมอบอำนาจ 2. แบบรับเรื่องอุทธรณ์ ตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ได้ที่เว็บไซต์ www.moac.go.th ภายใน 8 วันนับจากการยื่นอุทธรณ์ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดยังไม่ได้รับเงินรอบแรกนะคะ ก็อย่าลืมรีบยื่นอุทธรณ์นะคะ ถึงวันที่ 5 นี้เท่านั้น เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิ์รับเงิน 15,000 บาทนี้นะคะ ทางเราคนกระจายข่าวก็ขอเป็นกำลังใจช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ให้ได้รับเงินเยียวยานี้แต่โดยเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายงานเตรียมโอนเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ ของสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษรวมสะสม 11 วันนะคะ เรามาเริ่มที่จังหวัดศรีสะเกษจำนวนเกษตรกร 17,814 ราย สาขาอุทุมพรพิสัย 19,655 ราย สาขาปรางกู่ 12,038 ราย สาขาขุขันธ์ 27,516 ราย สาขากันทรารม 19,002 ราย สาขาราศีสไลนะคะ 21,390 ราย สาขานนคูน 8,266 ราย สาขาไพรบึง 9,086 ราย สาขากันทลักษ์ 15,509 ราย สาขาถนนพระวิหาร 14,249 ราย สาขาห้วยทับทัน 8,080 ราย สาขาขุนหาญ 17,670 ราย สาขาเบญจลักษ์นะคะ 7,288 ราย สาขาน้ำเกลี้ยง 8,426 ราย สาขาโพสีสุวรรณ 8,163 ราย สาขาวังหิน 9,753 ราย สาขาพายุ 6,613 ราย สาขาศรีรัตนะ 8,802 ราย สาขาภูสิงห์ 9,149 ราย สาขายางชุมน้อย 7,258 ราย รวมเกษตรกรทุกสาขาของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ 255,727 ราย ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่คนกระจายข่าวนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันในวันนี้นะคะสำหรับรายงานการเตรียมโอนเงินเยียวยาเกษตรกรสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทางเราคนกระจายข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินนี้แล้ว ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้รับเงินรอบนี้นะคะ ให้รีบยื่นอุทธรณ์เพื่อที่ท่านจะได้ไม่เสียสิทธิ์รับเงิน 15,000 บาทค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่ท่านรัก และอย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวสารและสิทธิต่างๆจากภาครัฐ เพื่อช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ